ก็รอดูกันคืนนี้เนาะทุกคน sound check น้อง วันนี้ก็แบบ คนถามว่าคนเยอะไหม ก็คอนเดี่ยวอะเนาะ ก็เยอะอยู่แหละ แต่ว่า ด้วยมันสองทางไง ของน้องปายด้วยของน้องนุกด้วยก็แบ่งกันไปพี่พี่ FC หน้างานก็น่ารักมาก คือแยกแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ย เนาะเรายิ่งวันนี้โอ้ย ถูกอะ รวยกันยกด้อมอะ ก็ว่ากันไป เอาสิ ยกเว้นธนดลกระบุ๋มไหม <laughs> นั่นแหละ ดูน้องเซายาวๆไปค่ะ ก็ให้ไปให้กำลังใจน้องได้นะทุกคน ไปให้กำลังใจน้องได้ ไปซื้อ stream live ได้ค่ะ ยังถือว่าน้อยอยู่ถ้า stream live เนาะสำหรับของน้องทั้งสองคนแหละ ทั้งของน้องนุกน้องปายด้วยแหละเนาะ ไปซื้อ stream live ได้ ใครอยู่ใกล้ก็ไปหน้างานได้ ไปให้กำลังใจน้องๆกันเนาะ
อะไรนะ อ๋อเออเดี๋ยวแกลืม เอ้าขอเจ็บปวดสุดติ่งเหรอ โอ้ก็ไม่บอกมันชัดเจนวะเราก็ไม่รู้นึกว่าพูดเล่นเคยฟังไหมเจ็บปวดสุดติ่งเจ็บปวดสุดติ่งถูกทิ้งปางตายนึกคิดว่าโอ๊ตนั้นเกิดมาจนแช่โคนนอนสมตาควาย อะไรอีก
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเอาขอเต็ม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 เราสักเพลงดีกว่าจะได้ทดสอบหูทดสอบไมค์ด้วย
มีน้ำไหมน้องเผ็ดน้องเผ็ด
ไม่ใช่
เอาเหรอ
คิดอยู่
เอาเหรอเห็นซิดๆนึกว่ากินส้มตำมา
7 นาทีบรรลุธรรม มา7 นาทีบรรลุธรรมนะ เอ้า7 นาทีบรรลุธรรม ไม่มีใครเคยฟัง ว้าว ไอ้แซคบอกพี่นะว่าขึ้นตอนไหน คุยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เพื่อในความตั้งใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ทำไมใช่เรื่องอย่างนั้นเขาบอกไม่เคยทำแบบนี้ใคร เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักคนนี้จะตายแล้วสุดท้ายเป็นไง เขาว่าแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ One more time เขาว่าแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ สวัสดีที่หน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้เจอกับพวกเราลิสแบนแน่นอนครับผม ช่วยท่านผู้ชม sound check ก่อนจ้า ว่าแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ เขาว่าแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจเขาเลยจะใจไม่หา โอเค
โอเคใช่ไหมล่ะ
กี่ทุ่มแล้วพี่
ทุ่ม6 โมงครึ่งแล้ว
ใครตอบ4 ทุ่มเมื่อกี้
พอแล้ว
โอ๊ตแต่ว่าสิตอบไปทั่วไปที่ เศร้าจือบอยนะไอ้จือบอยเพลง ขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาวันบานบ่โดนบ่นานก็หาเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเงือหัวใจ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของต้องนั่งห้องให้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าฉันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเข้าข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันเสียเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียว เช เป็นการอาเรนเป็นการประยุกต์ขึ้นมา แทนเป็นวงพวกเราครับ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่เบอร์ทันบอกฮักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเข้าข้างเดียวจู้ซื่อๆก็ดันซื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียวว่าจื้อบ่ ว่าจื้อบ่ ว่าจื้อบ่หั ใจ บอกเจ้าของคำเดียว โอเคครับคืนนี้เจอกันกับพวกเราได้เลยนะครับ4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณขอบคุณทุกคนที่มาดูสาวพวกเราครับนุกธนดล and His Band จะพาทุกคนมีความสุขให้ถึงที่สุดครับคืนนี้ครับขอบคุณครับ
เธอจ้า หัวใจอยู่บอ
พี่เบิร์ดบ๊ายบาย FC หน่อย
ขอบคุณจ้า
น้องจินตลาบอก FC หน่อยแล้วเจอกัน
ขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีหน้าจอทุกท่านนะครับท่านกำลังชมการทดสอบ ระบบ Sound Check นะครับกับคอนเสิร์ตของคุณนุกธนดลนะครับก็ฝากด้วยนะครับใน stream live นะครับ ใน stream live คนยังน้อยอยู่ครับวันนี้ ถ้าใครสะดวกก็มารับชมกันแบบ2จอนะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปรวมกันจอเดียวที่บางแสนนะครับเดี๋ยวจะมีคนตามไปเนาะแต่วันนี้ขออนุญาตเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ก่อนนะครับ แอดหลับไหมคุณปัทราวดีไม่หลับครับ กำลังดูอยู่ว่าเผื่อนุกจะคุยอะไรกับ FC เปล่าแต่ว่าตอนนี้อยู่ ห่าง ไกลกล้อง นะครับเราก็เลยขออนุญาต พูดแทรกแป๊บหนึ่งเนาะฝาก stream live ด้วยนะครับก็มีลิงก์อยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับที่ผมปักหมุดไว้นะครับวันนี้ เนื่องด้วยวันนี้มี Facebook มีกฎใหม่เนาะห้ามไลฟ์2ไลฟ์ในเพจเดียวกัน ก็เลยต้องมาแยกไลฟ์ที่เพจของต้องเต้ยนะครับจริงๆเพจขายบัตรของงานวันนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ถึง 60 วันก็เลยไลฟ์ไม่ได้อีกก็เลยมาไลฟ์ที่เพจนี้แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าจะซื้อ stream live นะครับจะเป็นอีกเพจหนึ่งที่ผมปักหมุดเอาไว้ นะครับ